วิธีจะทำให้เขากระวนกระวายคิดถึงคุณ คุณต้องคิดว่าถ้าเราเป็นเขาแล้วเรากระวนกระวายอยากจะไปหาคนนี้จังเลย
อืม
คนคนนั้นเนี่ยเขาทำให้เรารู้สึกอย่างไร คนคนนั้นทำให้เราคิดยังไงกับตัวเขา เราถึงกระวนกระวาย เพราะ เขาและเราเป็นมนุษย์เหมือนกัน ใช้ความรู้สึกแบบเดียวกัน แปลว่าการกระทำบางอย่าง หรือตัวตนบางอย่างของเขาที่ทำให้เรากระวนกระวาย เราก็สามารถเป็นแบบเขาแล้วทำกลับไปที่เขาได้เหมือนกัน คราวนี้กระวนกระวายในมุมของผมคือ ถ้าผมรู้สึกกระวนกระวาย อยากที่จะไปอยู่กับสุภาพสตรีคนหนึ่งหรือสมมุติผมเป็นผู้หญิงก็อยากจะไปอยู่ผู้ชายคนนั้น ความคิดที่ทำให้ผมกระวนกระวายคืออะไรรู้ไหมถ้าเขาไม่อยู่กับผม ผมกลัวเขาจะไปอยู่คนอื่น ถ้าเขาไม่อยู่กับผม ผมกลัวว่าคนอื่นเนี่ยจะไปรู้สึกดีกับเขา ผมไม่ได้พูดแบบนี้ให้คุณไปทำให้คนที่เป็นแฟนคุณรู้สึกว่าคุณมีคนอื่นไม่ใช่นะฮะ แต่ผมพูดแบบนี้หมายความว่า ถ้าผมกระวนกระวายกับคนรักของผมแปลว่า ผมกลัวคนรักของผมจะเอาด้านดีที่เธอทำกับผมเนี่ยไปทำกับคนอื่น หรือทำให้คนอื่นประทับใจเหมือนที่ผมประทับใจในตัวเธอ พูดง่ายๆ คือ ผมหึง ผมกระวนกระวาย ผมอยากจะไปอยู่ด้วย เพราะผมไม่ต้องการให้คนอื่น เห็นความน่ารัก ความน่าสงสาร ความมุ้งมิ้ง ความอ่อนโยน ความเป็นมิสบอสในตัวเธอ ผมต้องการจะเก็บไว้คนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยลองคิดตามผมดีๆนะ ถ้าสมมุติถ้าคนอื่นเห็นแฟนเราแบบโอ้มันเป็นคนน่ารักพูดจาดี แต่งตัวดี เวลาอยู่แล้วแบบรู้สึกเบา เวลาอยู่แล้วมีเรื่องคุยกันทั้งวันตลอดเวลาเลย โอ้ตายแล้วถ้าเกิดอยู่ห่างเราไปอ่ะเดี๋ยวใครก็จะมาฆ่าไปหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณกระวนกระวาย หรือผมกระวนกระวายถูกไหมหรืออีกจุดหนึ่งที่จะทำให้ผมกระวนกระวายได้คือโอ้แฟนผมมันโคตรน่ารักเหมือนน่าทะนุถนอมอะแล้วแบบความน่าทะนุถนอมบางทีก็ดูแบบ ดูแล้วมันน่าสงสารอะถ้าเกิดเราไม่อยู่ด้วยแล้ว เขาจะอยู่ยังไงอะ
อืม
กระวนกระวายเพราะว่าสงสารแต่จริงๆลึกๆก็คือกลัวคนอื่นจะมาสงสารด้วยไง
สงสารนี่คล้ายๆกับเอ็นดูไหมคะ
เอ็นดูใช่ในทางกลับกันครับคุณสุภาพสตรี ผมเป็นผู้ชายเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบโผงผางพูดไม่รักษาน้ำใจคน เป็นคนที่แบบว่าก้าวร้าวบ้างผีบ้าบ้างเรียกร้องบ้างกดดันบ้าง เป็นคนที่เวลาแบบมีอารมณ์ด้านลบขึ้นมาและไม่สามารถควบคุมอารมณ์อยู่ได้ ถ้าผู้ชายเจอผู้หญิงแบบนี้คำถามเวลาห่างกันมีทางไหมฮะที่เขาจะกระวนกระวายแล้วอยากกลับไปหาผู้หญิงแบบนี้ สังเกตดิเวลาแบบความสัมพันธ์ที่อยู่กันแบบลบๆอยู่กันแบบใช้อารมณ์ มีแต่ความก้าวร้าวมีการจับผิด มีแต่ความระมัดระวัง มีความถูกผิดความสัมพันธ์อย่างนี้ฮะมีช่วงเวลาที่ผู้หญิงจะต้องกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัด หรือจะไปเมืองนอกกับเพื่อนๆหรือจะต้องออกไปทริปกับลูก คุณแฟนทำไงครับ เอาเท่าไหร่เดี๋ยวผมโอนเลยขอ3วันแค่นั้นเองเต็มที่เลยเอาเท่าไหร่เดี๋ยวผมโอนถ้าไม่มีตังก็ไม่เป็นไรไปเลยกลับบ้านไปเยี่ยมแม่นะเต็มที่ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วงพี่เต็มที่ไม่มีความกระวนกระวายเลย อะไรที่ทำให้เรากระวนกระวายในตัวเขานะมันก็เหมือนกันถ้าเราทำให้เขาถูกวิธีเขาก็จะกระวนกระวายเช่นกันแปลว่าทุกอย่างที่ทุกท่านได้เรียนเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องจัดการกับตัวเองหมดเลยเพราะว่าเราเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์นี้ไงเรารู้สึกว่าเวลาอยู่ด้วยแล้วมันรู้สึกอย่างไร เวลาที่เราใช้เวลาร่วมกันในแต่ละวันเห็นความพยายามที่จะอยู่ด้วยกันน่ะมันจะต้องอยู่กันยังไงคราวนี้พอห่างกระวนกระวายแน่ถ้าคุณไม่รู้ความจริงตอนนี้หรือแบบนี้รู้สึกไหมว่าเวลาคุณห่างเนี่ยนอกจากที่คุณจะไม่ทำให้เขากระวนกระวายแล้ว คุณยังทำให้เขารู้สึกสงบใจที่ได้ห่างกับคุณสำหรับคู่ความสัมพันธ์ที่มีแต่ความตึงเครียดตลอดเวลา